ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยม ที่ติดตามรับฟังอยู่เป็นประจำประจำก็คงจะ เปิดวิทยุมารอรับฟังแล้วนะ ช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำเรื่อง โทษของกาม มาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟัง ซึ่งญาติโยมก็ได้ฟังไป หลายสูตรพอสมควรนะ วันนี้อาตมาได้นำเอา พระสูตร อยู่ในมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสเล่มหนึ่งภาคที่สอง ว่าด้วยโทษของกามที่พระองค์ได้ทรงอุปมาเหมือนกับ เนื้อติดบ่วงของนายพรานโยม เนื้อนั้นไม่รู้ว่านายพรานเนี่ย เขาปลูกหญ้าเอาไว้นะปลูกหญ้าล่อให้ตัวเอง ไปติดกับดักหรือว่าไปติดบ่วงนี่ก็กินหญ้าไปอย่างเพลิดเพลินโยม พอเพลิดเพลินแล้วเมื่อเข้าไปอยู่ หน้าที่ดักบ่วงของนายพรานหรือว่าที่ สนามหญ้าของนายพรานเนี่ย นายพรานก็ ทิ่มแทง เอาได้ด้วยหอกก็ดีหรือว่าจับไปได้ก็ดี เนื้อนั้นก็ตกอยู่ในอำนาจของนายพราน นายพรานในที่นี้ท่านก็จะอุปมาเหมือนกับ กิเลสทั้งหลายมารทั้งหลายโยม ส่วนเนื้อก็เปรียบเหมือนกับ สรรพสัตว์ทั้งหลาย หญ้าก็เปรียบสิ่งเหมือนกับกามคุณนะกามคุณในที่นี้ก็คือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หรือว่าธรรมารมณ์อันเกี่ยวเนื่องด้วยกามคุณอารมณ์ นะจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ของสรรพสัตว์ทั้งหลายโยมนะโดยเฉพาะสรรพสัตว์ที่เป็น มนุษย์ก็ดีหรือว่าเทวดาก็ดีนะ ญาติโยมลองฟังดูนะตรงนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ พระองค์ทรงแสดงโทษ ของกามนะ อยู่ใน นิวาปะสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณ พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพระองค์ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พรานเนื้อมิได้ปลูกหญ้าไว้สำหรับฝูงเนื้อ ด้วยคิดว่าเมื่อฝูงเนื้อกินหญ้าที่เราปลูกไว้นี้ จะมีอายุยั่งยืนมีผิวพรรณ มีชีวิตอยู่ยืนนาน โดยที่แท้พรานเนื้อปลูกหญ้าไว้สำหรับฝูงเนื้อ ด้วยมีความประสงค์ว่า ฝูงเนื้อเข้ามาสู่ป่าหญ้าที่เราปลูกไว้นี้แล้วจักลืมตัว กินหญ้า เมื่อเข้ามาแล้วลืมตัวกินหญ้าก็จักมัวเมา เมื่อมัวเมาก็จักประมาทเมื่อประมาทก็จักถูกเราทำเอาได้ตามชอบใจในป่าหญ้านี้ อันนี้ก็เป็นความจริงเลยทีเดียวโยมนะ ว่านายพรานที่ปลูกหญ้าเอาไว้ ล่อเนื้อให้เข้ามากินเนี่ยคงจะ ไม่ได้คิดดีกับ พวกเนื้อเป็นแน่โยม โดยมากปลูกหญ้าเอาไว้ก็เพื่อ เป็นความประสงค์ร้ายนะ คล้ายๆกับ นายพรานที่เขาเอา นายพรานเบ็ดนะ เอาเหยื่อ เกี่ยวไว้ในเบ็ดแล้วก็หย่อนลงไปในน้ำ ถามว่านายพรานเบ็ดมีเจตนาดี ต่อสัตว์น้ำต่อปลาหรือเปล่าโยม นายพรานเบ็ดนี่ใจดีนะเอาเหยื่อให้ปลากินโยมคิดอย่างนั้นหรือเปล่านายพรานเบ็ดก็คงไม่ได้คิดอย่างนั้น <laughs> คิดแต่จะว่าทำอย่างไร ปลามันจึงจะมากินเหยื่อในเบ็ด จะได้เอาเบ็ดนี่เกี่ยวปากยกขึ้นมาต้มแกงกินโยม เนี่ย นายพรานเบ็ดก็ดี นายพรานเนื้อก็ดี ก็ไม่ได้คิดดี ไม่มีความประสงค์ดีต่อเนื้อต่อปลานะ มีแต่ความประสงค์ร้ายทั้งนั้นเลยโยม ก็ความตรงนี้ก็อุปมาชัดเจนมากนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาฝูงเนื้อเหล่านั้น ฝูงเนื้อฝูงแรก เข้าไปสู่ป่าที่ ฝูงเนื้อฝูงแรกเข้าไปสู่ป่าหญ้าที่ปลูกไว้ของพรานเนื้อ ลืมตัวกินหญ้าอยู่ เมื่อเข้าไปแล้วลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็มัวเมาเมื่อมัวเมาก็ประมาท เมื่อประมาทก็ถูกพรานเนื้อทำเอาได้ตามชอบใจในป่าหญ้านั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นฝูงเนื้อฝูงแรกนั้นก็ไม่รอดพ้นอำนาจของพรานเนื้อไปได้ ถ้าไปกินหญ้าที่ป่า ลึกๆที่มันเกิดเองตามธรรมชาตินะโยม ก็คงจะไม่ต้องถูกจับคงจะไม่ต้องถูกฆ่านะ แต่เพราะลืมตัวโยมติดอกติดใจในหญ้าที่เขียวสด หญ้าอ่อนมีรสหวานโยม นะก็ลืมตัวกิน มาเรื่อยมาเรื่อย ไม่ระมัด ระวังตัวว่าจะมีอันตรายหรือเปล่าโยม ในสุดนายพรานก็มาจับตัวไปได้ ตกอยู่ในอำนาจของนายพราน อันนี้เนื้อฝูงแรกนะโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฝูงเนื้อฝูงที่สองคิดเห็นร่วมกัน อย่างนี้ว่าฝูงเนื้อฝูงแรกเข้าไปสู่ป่าหญ้าที่ปลูกไว้ของนายพรานเนื้อ ลืมตัวกินหญ้าอยู่เมื่อเข้าไปแล้วลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็มัวเมา เมื่อมัวเมาก็ประมาท เมื่อประมาทก็ถูกพรานเนื้อทำเอาได้ตามชอบใจในป่าหญ้านั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ฝูงเนื้อ ฝูงแรกก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจของพรานเนื้อไปได้ถ้ากระไร เราต้องเว้นจากการกินหญ้าเสียทั้งสิ้น เมื่อเว้นจากการกินหญ้า ที่เป็นภัยแล้วต้องเข้าไปอยู่ตามราวป่า ครั้นคิดดังนี้แล้วจึงเว้นจากการกินหญ้าเสียทั้งสิ้น เมื่อเว้นจากการกินหญ้าที่เป็นภัยแล้วก็เข้าไปอยู่ตามราวป่า เนื้อฝูงที่สองนี่คิดดีนะโยมนะ เห็นตัวอย่างแล้วโยมนะเรียกว่ามี อุทาหรณ์กรณีศึกษาแล้วนะ ฝูงแรกนี่แหมเห็นหญ้านายพรานปลูกไว้ก็ เรียกว่า อะไรดีอะ ทะเลอะทะล่าเข้าไปกินนะ ลืมตัวโยมก็ถูกนายพรานจับไปได้โดยง่ายนะ ฝูงเนื้อฝูงที่สองนี่ก็เห็นแล้วเป็นตัวอย่างอะ ต่อไปนี้ พวกเราอย่าได้ไปกินหญ้า แปลงนี้นะ เพราะว่าหญ้าแปลงนี้มันเป็นหญ้าของศัตรูเป็นหญ้าของนายพราน ถ้าคืนไปกินเนี่ย ชีวิตของพวกเรา ไม่รอดแน่นะก็พากันเข้าป่าโยม ไปหากินหญ้า อยู่ในป่าลึกดีกว่านะ ทีนี้ครั้นถึงเดือนท้ายฤดูคิมหันโยม นะฤดูร้อนนะคิมหันนี่ ฤดูร้อน เป็นเวลาที่สิ้นหญ้าและน้ำ โยม ฝนไม่ตกนะหญ้าก็ไม่งอกโยม ฝูงเนื้อเหล่านั้นก็มีร่างกายซูบผอม เมื่อมีร่างกายซูบผอมกำลังเรี่ยวแรงก็หมดไป เมื่อกำลังเรี่ยวแรงหมดไป จึงพากันกลับมาสู่ป่าหญ้าที่ปลูกไว้ของนายพรานเนื้ออีก ฝูงเนื้อเหล่านั้นพากันเข้าไปในป่าหญ้านั้นลืมตัวกินหญ้าอยู่โอ้โหโยม ตอนแรกอุตส่าห์คิดดีนะโยมนะ คิดดีตอนแรกแต่จะทำยังไงได้โยมนะ ฤดูร้อนเนี่ยฝนไม่ตกหญ้าไม่มี เมื่อไม่มีอะไรจะกินโยมก็จะอดตายกันอยู่แล้วนะผอมโซเลยโยมเนี่ย ก็ต้องหาวิธีที่จะให้ชีวิตของตัวเองอยู่รอดนะโยมนะ มีหญ้าที่ไหนก็ ขอให้กินไปทางชีวิตได้ก็ ขอก่อนนะงั้นเถอะโยม ตกลงก็เลยเข้ามากินหญ้าที่นายพราน ปลูกเอาไว้นะตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะกินเล็กๆน้อยๆพอนะโยมนะ ที่ไหนได้ พอกินหญ้าอ่อนที่เขาปลูกไว้เนี่ยมันอร่อยโยม พออร่อยก็ติดใจ ติดใจแล้วก็ลืมตัวกินหญ้าอยู่ เมื่อเข้าไปกินแล้วลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็มัวเมาเห็นไหมโยม เมื่อมัวเมาก็ประมาท เมื่อประมาทก็ถูกพรานเนื้อทำเอาได้ ตามชอบใจในป่าหญ้านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แม้ฝูงเนื้อฝูงที่สองก็ไม่รอดพ้นอำนาจ ของพรานเนื้อได้ โอ้น่าเห็นใจน่าสงสารนะโยมเนื้อกลุ่มนี้ <laughs> จะทำยังไงเนาะโยมจะช่วยเนื้อได้ยังไงล่ะเนี่ย ต่อมาโยมอุปมาฝูงเนื้อฝูงที่สามโยม นะใน ฝูงเนื้อฝูงที่สามนี้พระองค์ก็ทรงตรัส โดย พิสดาร ตรัสพิสดารอย่างไรคือตรัสตั้งแต่เริ่มต้นของ ฝูงเนื้อฝูงที่หนึ่งคิดนะ แล้วก็เมื่อฝูงเนื้อฝูงที่หนึ่งคิดยังไง ก็เข้ามากินหญ้าลืมตัวก็ถูกนายพรานจับได้ แล้วก็ ฝูงเนื้อฝูงที่สองคิดอย่างไรหนีเข้าป่าอย่างไร แล้วก็กลับมากินหญ้าแล้วก็ ถูกนายพรานจับเอาไปจนได้เหมือนกันทีนี้ฝูงเนื้อฝูงที่สามนี่เขาคิดอย่างนี้โยมคิดว่าเราจะไม่เป็นเหมือนฝูงเนื้อฝูงที่หนึ่ง เราจะไม่เป็นเหมือนฝูงเนื้อฝูงที่สองนะ เมื่อไม่เป็นฝูงเนื้อฝูงที่สองเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรโยมนะ ดูสิว่าฝูงเนื้อฝูงที่สามเนี่ยเขาจะทำอย่างไรโยม นะ เขาบอกว่า ฝูงเนื้อฝูงที่สามพากันคิดว่า ถ้ากระไรนะ เราต้องซุ่มอาศัยอยู่ใกล้ๆป่าหญ้า ที่ปลูกไว้ของพรานเนื้อนั้น ไม่ต้องเข้าป่านะโยมนะ ครั้นซุ่มอาศัยอยู่ใกล้ๆป่าหญ้านั้นแล้วเราจะไม่เข้าไป สู่ป่าหญ้าที่ปลูกไว้ของนายพรานเนื้อ คือตั้งใจไว้นะ ว่าจะไม่ให้พรานเนื้อเห็นตัวโยม นะแล้วก็จะแอบอยู่ตามสมทุมพุ่มไม้นี่แหละ อย่างไรพรานเนื้อก็ มองไม่เห็นพวกเราอยู่แล้วนะจะแอบอยู่โยมและอย่างไรก็จะไม่ไปกินหญ้าของนายพรานเนื้อแน่นอนนะคิดไว้อย่างนั้นนะ จักไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ เมื่อไม่เข้าไปแล้ว ไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็จักไม่มัวเมาเมื่อไม่มัวเมาก็จักไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็จักไม่ถูกนายพรานทำเอาตามชอบใจในป่าหญ้านั้น ครั้นคิดดังนี้แล้วฝูงเนื้อเหล่านั้น ก็เข้าไปซุ่มอาศัยอยู่ใกล้ๆป่าหญ้าที่ปลูกไว้ของนายพรานเนื้อนั้น ครั้นเข้าไปซุ่มอาศัยอยู่ใกล้ๆป่าหญ้านั้นแล้ว ก็ไม่เข้าไปสู่ป่าหญ้าที่ปลูกไว้ของนายพรานเนื้อนั้น ไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ เมื่อไม่เข้าไปกินหญ้า ในป่านั้น เมื่อไม่เข้าไปในป่าหญ้านั้นไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ ก็ไม่มัวเมาเมื่อไม่มัวเมาก็ไม่ประมาทเมื่อไม่ประมาทก็ ไม่ถูกพรานเนื้อทำเอาตามชอบใจในป่าหญ้านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่นั้นพรานเนื้อกับบริวารได้คิดว่า พรานเนื้อก็ฉลาดเหมือนกันโยม พากันคิดว่าฝูงเนื้อฝูงที่สามนี้คงเป็นสัตว์แกมโกง คล้ายกับมีฤทธิ์ไม่ใช่ธรรมดา จึงกินหญ้าที่ปลูกไว้ในที่นี้ได้อ้าวกินเหมือนกันนี่โยม แต่ว่ากิน คือ กินแบบไม่ประมาทโยมกินแบบแอบซุ่มอยู่นะ ไม่ได้กินประเจิดประเจ้อเหมือน ฝูงเนื้อกลุ่มแรกแล้วก็ฝูงเนื้อฝูงที่สองเนี่ย เขาแอบอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้ แล้วก็เมื่อนายพรานเผลอเนี่ยเขาก็แอบกินหญ้าแอบกินโดยไม่ประมาทนะโยมพอประทังชีวิตไปได้นะ ไม่ใช่ไม่กินเลยโยมกินอยู่เหมือนกันนะ แต่ ที่ท่านบอกว่าไม่ได้กินในที่ตอนแรกคือไม่ได้กินแบบประมาทโยม กินแบบไม่ประมาท ระวังตัวอยู่เสมอกินเสร็จแล้วแอบซุ่มอยู่ตาม พุ่มไม้ หรือว่าป่าณที่ที่ เล็ดลอดสายตาของพวกนายพรานนะ ทีนี้นายพรานก็มาสังเกตว่ามันหญ้ามันหายไปไหนเนี่ย นะสัตว์พวกไหนมากินหญ้า ตรงนี้ ก็เลยมาคิดว่า มันต้องมีสัตว์หรือว่ามีฝูงเนื้อฝูงนี้ต้องเป็นสัตว์ที่ฉลาดแล้วก็แกมโกงด้วยนะ จึงมากินหญ้าที่เราปลูกไว้ได้เนี่ย เราไม่ทราบทาง มาทางไปของพวกมัน อย่ากระนั้นเลย เราต้องเอาตาข่าย ขัดไม้ หลายๆอันล้อมป่าหญ้าที่ปลูกไว้นี้ให้รอบไปทั้งป่า โยมคล้ายๆทำรั้วใหญ่พอสมควรนะ บางทีเราจะพบที่อยู่ของฝูงเนื้อฝูงที่สาม ในที่ซึ่งเราจะ ไปจับเอาได้ ครั้นคิดชนี้แล้วพวกเขาช่วยกันเอาตาข่าย ขัดไม้เป็นอันมากล้อมป่าหญ้าที่ปลูกไว้นั้น รอบไปทั้งป่า พรานเนื้อกับบริวารก็ได้พบที่อยู่ของฝูงเนื้อฝูงที่สาม ในที่ซึ่งเขาไปจับเอาได้แล้วเมื่อเป็นเช่นนี้ แม้ฝูงเนื้อฝูงที่สามนั้น ก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจของพรานเนื้อไปได้ โอ้โหโยมขนาดฉลาดแล้วนะนี่ ก็ยังถูกนายพรานจับเอาไปได้โยมเพราะว่าไปแอบอยู่ใน แถวบริเวณป่าที่เขา ปลูกหญ้าเอาไว้นะเวลาเขาทำรั้ว ล้อมมาเนี่ยมันก็ล้อมตัวเองเอาไว้ค้นหาโยมข้างโน้นข้างนี้ก็ไปเจอโยมถูกจับ ไปฆ่าจนได้โยม อันนี้มาดูฝูงเนื้อฝูงที่สี่นะโยมนะ ฝูงเนื้อฝูงที่สี่เนี่ย เขาคิดยังไงโยมนะ ฝูงเนื้อฝูงที่สี่ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฝูงเนื้อฝูงที่สี่คิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่าฝูงเนื้อฝูงแรก เข้าไปสู่ป่าหญ้าที่ปลูกไว้ของนายพรานเนื้อ ลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็คิด เหมือนกับเรื่องใน คือท่านจะตรัสโดยละเอียดพิสดารเลยนะโยมตามที่ฝูงเนื้อฝูงแรกคิดนะแล้วก็ถูกจับ แล้วก็คิดถึงฝูงเนื้อฝูงที่สองแล้วก็ถูกจับฝูงเนื้อฝูงที่สามที่ว่า แอบอยู่ที่ สุมทุมพุ่มไม้ที่นายพรานเขาทำเป็นตะข่ายไม้ขัดล้อมรอบแล้วก็ไปไล่จับเอามาได้นะ ฝูงเนื้อฝูงที่สี่ก็คิดอย่างนี้ ว่าเราจะไม่เป็นเหมือนเนื้อฝูงแรก จะไม่เป็นเหมือนเนื้อฝูงที่สองแล้วก็ จะไม่เป็นเหมือนเนื้อ ฝูงที่สาม นะ อันนี้ฝูงเนื้อฝูงที่สี่เนี่ย เขาจะทำอย่างไรโยมเขาจึงจะกินหญ้าได้ นี่ นะฝูงเนื้อฝูงที่สี่นี้ ก็คิดอย่างนี้นะโยมว่า ถ้ากระไร เราต้องอาศัยอยู่ในที่ ซึ่งพรานเนื้อกับบริวารไปไม่ถึงนะ ไอ้ฝูงเนื้อฝูงที่สามเนี่ย แอบอยู่ที่พุ่มไม้ แต่ว่าเป็นที่ ที่นายพรานกับบริวารไปถึงนะไปหาตัวเจอแล้วก็จับมาได้โยม แต่ฝูงเนื้อฝูงที่สี่เนี่ยจะต้องแอบอยู่ในป่าลึกๆนะ จะต้องไม่ให้ นายพรานเนื้อเนี่ย ไปถึงอาจจะเป็นที่โกรกชันหรือว่าที่ ลึกลับคนขึ้นไปไม่ได้อะไรในลักษณะอย่างนี้นะ ครั้นอาศัยอยู่ในที่นั้นแล้วต้องไม่เข้าไปสู่ป่าหญ้าที่ปลูกไว้ของพรานเนื้อนั้น เมื่อไม่ลืมตัวกินหญ้าก็จะไม่มัวเมาเมื่อไม่มัวเมาก็ จะไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็จะไม่ถูกพรานเนื้อทำเอาได้ตามชอบใจในป่าหญ้านั้น ครั้นคิดดังนี้แล้วฝูงเนื้อ เหล่านั้นก็พากันอาศัยอยู่ในที่ซึ่ง นายพรานเนื้อกับบริวารไปไม่ถึง ครั้นอาศัยอยู่ในที่นั้นแล้วก็ไม่เข้าไปสู่ป่าหญ้าที่ปลูกไว้ของนายพรานเนื้อนั้น ไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ ไม่เข้าไปในนี้คือไม่เข้าไปอยู่ประจำเลยนะโยมนะ อาจจะเข้าไปแอบกินโยม ไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ เมื่อไม่เข้าไปในป่าหญ้านั้นไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็ไม่มัวเมาเมื่อไม่มัวเมาก็ไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็ไม่ถูก พรานเนื้อทำเอาตามชอบใจในป่าหญ้านั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่นั้นพรานเนื้อกับบริวารคิดเห็นว่าฝูงเนื้อฝูงที่สี่นี้คงจะเป็นสัตว์แกมโกง คล้ายกับมีฤทธิ์ไม่ใช่ธรรมดาจึงกินหญ้าที่ปลูกไว้นี้ได้กินเหมือนกันโยมแต่กินแล้วเนี่ยรีบหนีไปสู่ณที่ที่นายพรานเนี่ยไปไม่ถึงนะ อันหนึ่งเราก็ไม่ทราบทางมาทางไปของพวกมันนี่ เนื้อฝูงที่สี่เนี่ยไม่รู้แอบมาทางไหน ไม่รู้กลับทางไหนนะนายพรานนี่ก็ยังมึนงงอยู่โยม นะว่ามันเป็นสัตว์ฉลาดจริงๆนะ เนื้อฝูงที่สี่เนี่ย เขาก็เลยพากันคิด ว่าอย่ากระนั้นเลย เราต้องเอาตาข่ายขัดไม้หลายๆอัน ล้อมป่าหญ้าที่ปลูกนี้ไว้ให้รอบไปทั้งป่าโอ้โหโยมเรียกว่า ล้อมกว้างกว่าเดิมนะโยมนะ บางทีเราจะพบที่อยู่ของฝูงเนื้อฝูงที่สี่ ในที่ซึ่งเราจะไปจับเอาได้ คิดดังนี้แล้ว พวกเขาจึงเอาตาข่ายขัดไม้เป็นอันมาก ล้อมป่าหญ้าที่ปลูกไว้นั้นรอบไปทั้งป่าโอ้โหโยม รอบไปทั้งป่าเลยโยมเนี่ย แต่ก็หาได้พบที่อยู่ของ ฝูงเนื้อ ฝูงที่สี่ในที่ซึ่งตนจะไปจับเอาได้ไหม แม้จะล้อมกว้างกว้างกว่าเดิมนะโยมแต่ก็ หาตัวไม่เจอไม่รู้ไปแอบไปตรงไหน ที่นั้นพรานเนื้อกับบริวารจึงคิดตกลงใจว่าถ้าเราขืนรบกวนฝูงเนื้อฝูงที่สี่ให้ตกใจแล้ว ก็จะพลอยทำให้ฝูงเนื้ออื่นๆคือฝูงเนื้อฝูงที่ประเภทที่หนึ่งที่สองที่สามนะ ตกใจไปด้วยนะ ฝูงเนื้อทั้งหลายคงไปจากป่าหญ้า ที่ปลูกไว้นี้หมดสิ้นนะถ้าไป รบกวนมันมากมันก็คงจะพากันหนีไปอยู่ป่าอื่นนะอย่ากระนั้นเลย เราเพิกเฉยฝูงเนื้อฝูงที่สี่ เสียเถิด ครั้นคิดดังนี้แล้วพรานเนื้อกับบริวารก็เพิกเฉยฝูงเนื้อฝูงที่สี่เสีย เมื่อเป็นเช่นนั้นฝูงเนื้อฝูงที่สี่ก็รอดพ้นอำนาจของพรานเนื้อไปได้ โยม เยี่ยมมาก <laughs> ฉลาดมากเลย ฝูงเนื้อฝูงที่สี่เนี่ย เดี๋ยวโยมมาฟังอุปมาอุปไมยนะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย พระองค์จะทรงอุปมาอุปไมย มีความ มุ่งหมายอย่างไร นะที่ญาติโยมได้ฟังมาตั้งแต่ต้นว่า หญ้าก็ดี เนื้อก็ดี หรือว่า นายพรานเนื้อก็ดี หรือว่าความคิดโยม ความคิดของเนื้อแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยเช่นเนื้อกลุ่มแรก คิดอย่างนี้ เนื้อกลุ่มที่สองคิดอย่างนี้ เนื้อกลุ่มที่สามคิดอย่างนี้แล้วก็เนื้อกลุ่มที่สี่นี่เนื้อฝูงที่สี่เนี่ย คิดอย่างนี้เนี่ยท่านหมายเอาความคิดของใครโยมนะ เดี๋ยวโยม ต้องติดตามรับฟังในวันใหม่แล้วล่ะเพราะว่าวันนี้เวลา ได้หมดลงแล้วนะเรื่องอุปมา กามคุณห้าเนี่ย เหมือนกับ เนื้อเหมือนกับ หญ้าเหมือนกับนายพรานอะไรต่างๆเนี่ยนะ เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร